ทีมกรรชัย พระไพรวัลย์ชี้ดาราใบ้เลขมอมเมาคน เผยซื้อหวยคนอื่นที่ถูกมาเคลม ทีมกรรชัย พระไพรวัลย์ชี้ดาราใบ้เลขมอมเมาคน เผยซื้อหวยคนอื่นที่ถูกมาเคลม ถามไม่เคยบอกความจริงว่าซื้อไปกี่ใบ ขาดทุนเท่าไหร่หลังจากกลายเป็นดราม่าเดือดในโลกออนไลน์ เมื่อพิธีกรหนุ่มกรรชัยโต้เดือดฟ้าวเฟี้ยว พี่ชายของดาราสาวอิมอิมหรือเฟี้ยวฟ้าว หลังออกมาโพสต์ถึงหนุ่มกรรชัย ที่อ่านข่าวถึงน้องสาว เรื่องพญานาคและเรื่องถูกหวย ก่อนพิธีกรคนดังจะชี้แจงและสวนกลับเป็นข้อๆ รวมถึงประเด็นการถูกหวย โดยท้าให้โชว์ลอตเตอรี่ก่อนออก และยังชี้แจงถึงความเชื่อเรื่องพญานาคด้วยล่าสุดพระมหาไพรวัลย์วรรณบุตรได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น พร้อมให้ความเห็นอย่างน่าสนใจ โดยระบุว่าอันนี้โยมหนุ่มพูดได้ดี และอาตมาเห็นด้วยมากๆ เหมือนที่อาตมาเคยพูดในรายการของคุณบุ๋มปนัดดาว่า เดี๋ยวนี้ดาราหลายคนหันมาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ใบ้หวย แล้วก็มอมเมาคนอย่างเต็มที่เลย ซื้อหวยถูกทุกงวด แต่ไม่เคยบอกความจริงว่าซื้อไปกี่ใบ ขาดทุนเท่าไหร่ นี่เพิ่งรู้นะว่ามีการขายวัตถุมงคล รูปปั้นพญานาคด้วย มีการซื้อลอตเตอรี่ที่คนอื่นถูกมาเคลมด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด